วิธีการซื้อหมัดสายฟ้ากันนะครับผม โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องไปที่เกาะสายฟ้าก่อน รอแป๊บหนึ่ง แล้วหลังจากที่เรามาถึงเกาะสายฟ้าแล้วเราก็ต้องมาทางนี้ครับผม เอ้ย ไม่ใช่เกาะสายฟ้า เกาะสกาย เออ ตอนนี้ผมพูดผิดนะผมนะ อ่ะ หรือว่าก่อนหน้านี้ก็พูดผิดวะ แล้วหลังจากที่เรามาที่เกาะอย่างนี้แล้ว แล้วเราก็มาทางนี้เลย ซึ่งจะเป็นจุดซื้อหมัดสายฟ้า และหลังจากที่เรามาที่เกาะสกายเปียก็มาที่โขดหินตรงนี้ แล้วก็มาคุยกับลุงคนนี้ นี่ โอ้ หน้าเสือไปเลย เป็นเสือสมิงหรือเปล่าวะ อ่ะ นั่นแหละ เนี่ย แล้วก็ให้เราเอามาคุยกับลุงคนนี้เลย เห็นแล้วเนี่ย ซึ่งหมัดสายฟ้าจะมีราคาอยู่ที่ 500,000 เอ้ย อยู่ที่ 500,000 บาท หากใครว่างก็ไปซื้อ แต่ใครไม่ว่างก็ช่าง แต่ใครไม่ว่างก็ช่างมัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ถ้าใครมีเงินพอก็สามารถเอาไปซื้อได้เลย แต่ระวังเงินหมดนะ มา ซึ่งผมจะเก็บไว้ โอเค จบ เฮ้ จบ